พระสิริที่ต้องการให้เราเรียนรู้และสัมผัสได้ ในพระธรรมเลวีนิติได้กล่าวว่าเราจะอยู่ในหมู่พวกเจ้าและวิญญาณจิตของเราจะไม่เกลียดเจ้าเราจะดำเนินในหมู่พวกเจ้าและจะเป็นพระเจ้าของเจ้าและเจ้าจะเป็นประชากรของเรา รับบี ได้เขียนและแปลความ พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นภาษาอาราเมกเนี่ย เขาอธิบายว่าเราจะให้ที่ประทับแห่งความรุ่งโรจน์เราจะให้ที่ประทับแห่งพระสิริของเราตรงนี้ใช้ว่า Shekinah อยู่ในหมู่พวกเจ้า และพระชนะของเราจะไม่ห่างไกลจากพวกเจ้า เราจะสถาปนาพระสิริของการปรากฏของเรา ท่ามกลางพวกเจ้า นั้นพระสิริของพระเจ้าคือการสำแดงการทรงสถิตของพระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรมที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่สามารถเชื่อมต่อกับคนได้ ในพระกิตติคุณยอห์นก็มีแนวความคิดแบบนี้ที่พระวาทะมาเกิดเป็นมนุษย์แต่พระวาทะมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเลือดเนื้อท่ามกลางเราทั้งหลาย และเราได้เห็นพระสิริของพระองค์เพราะว่าพระวาทะที่มาเกิดเป็นมนุษย์เราจึงเห็นพระสิริของพระเจ้าผ่านพระวาทะคือพระเยซู ดังนั้นชาวยิวในสมัยโบราณนั้นคำว่าพระสิรินั้นของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เป็นนามธรรมนะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนนะแต่เป็นรูปลักษณ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่รับรู้และจับต้องได้ บนโลกนี้จริงๆ